เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้วเล่นแตก
เฮ้ย นี่มันของ ป้าตรงข้ามบ้านเรานี่นะเอ้ยดีเจ แกะ
เฮ้ย ไอแพด กำลังออกรุ่นใหม่พอดีเลย
ฮะ ไอแพดเหรอฮะ เก็บเงินปลายทาง 40,000 กว่าบาทเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ได้สั่งนะฮะ
สนุกจังเลยอ่ะ ฮะ ใครมาส่งของอะไรน่ะ เฮ้ยอยากลุ้นจังเลย ว่าข้างในพ่อสั่งอะไรมา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราแอบดูข้างในนี้ว่าพ่อสั่งอะไรมาดีกว่า ฮ่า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  ตึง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  ซาซาเกโย โอเค What? Yeah. เอ๊ะ นี่ครีมทาหน้าทั้งนั้นเลยนี่นา เฮ้ยเดี๋ยวนี้อ่ะพ่อมีมุมที่เป็นผู้หญิงแน่ๆเลย <laughs> ลองแกะออกมาดูสักขวดดิ ขวดนี้อะไรเนี่ยโอเลย เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วเล่นแตก ตายแล้วพ่อต้องว่าแน่ๆเลย
เสียงอะไรอะดีเจ อ้าวแล้วนั่นอะไรเนี่ยเอาของใครมาเล่นเนี่ยลูก
ก็ของพ่อไงครับ
ของพ่ออะไรเนี่ยพ่อยังไม่เคยเห็นเลยไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็ไปรษณีย์เขามาส่งดิพ่อเมื่อกี้นี่เอง
ไปรษณีย์มาส่งเหรอ ไม่ใช่ของพ่อแน่นอนไหนดูสิ ดูสิ หน้าซองบ้านเลขที่ เฮ้ย นี่มันของ ป้าตรงข้ามบ้านเรานี่นะ เฮ้ยโหแล้วโหแกะอย่างนี้แล้วด้วย แล้วทำของเขาแตกแล้วด้วย เอ้ยดีเจ แกะเล่นทำไมเนี่ยลูกเฮ้ย
ก็ผมนึกว่าของพ่อนี่
ไม่ดูให้ดีเลยลูกเอ้ย โอ้ยตายแล้ว ฝามันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นครับ
เอ้ยเอ้ย ทำไงดีเนี่ย จะทิ้งไปเลยก็น่าเกลียดอีก ยอมรับความจริงแล้วกันดีเจมาตามเข้ามาลูก
ครับ
ป้าก็ออกมาจากหน้าบ้านพอดี อ่ะนู้นป้าเจ้าของบ้านตรงข้ามออกพอดีเอาป้าครับป้าครับ
ใช่
โทษทีครับ
อ้าวมีอะไรเหรอลูก
คือพอดีว่าอันเนี้ย เป็นของที่ป้าสั่งใช่ไหมครับเป็นของบ้านป้าแต่เขาไปส่งบ้านผมนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว
อ๋อ
เผอิญว่าลูกผมเขาแกะเล่นครับแล้วก็ของข้างในมันแตกกล่องนึงเดี๋ยวผม ชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วกันนะครับป้า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับดีเจขอโทษป้าเขาหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจ้าของที่มันแกะมันเสียหายไปแล้วไม่เป็นไรแต่ทีหลังเวลาเขาส่งของมาน่ะ เราไม่รู้ว่าเป็นของใครลูกก็อย่าเพิ่งไปแกะไปดูนะครับ
ครับ
ครับอันนี้
โอเคขอบคุณป้าขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
ครับ
ไปจำไว้นะดีเจคราวหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของของบ้านเราหรือว่าของของใครเวลาเขามาส่งเนี่ยถ้าไม่ใช่ของของเราเองอย่าแกะเล่นนะครับลูก
ครับ ได้ครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับว่าอย่าแกะของที่ส่งที่บ้านของเราเล่นนะครับบางทีอาจจะส่งผิดก็ได้หรือแม้กระทั่งของตัวเองก็ไม่ควรแกะนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับโอ้
คิดดีทีวีนะครับ
นี่ข่าวต่างประเทศเด็กคนนี้สั่งไอติมมาเป็นพันแท่งเลยเหรอเนี่ย
พ่อครับ
ว่าไงครับ
ผมขอโทรศัพท์มาเล่นเกมหน่อยครับ
โอเคอ่ะเอาไปเล่นเกมก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อจะพาน้องไปเดินข้างนอกสักหน่อย
ขอบคุณครับ
อย่ากดอะไรมั่วๆล่ะ
ครับเล่นเกม เกมที่ในโทรศัพท์พ่อเราก็เล่นหมดแล้ว เบื่อจัง ทำอะไรดีเนี่ย เฮ้ย โฆษณา Shopee มาอีกแล้ว งั้นสั่งของใน Shopee ดีกว่ามีของที่เราอยากได้เพียบเลย เอาละ เลโก้ เฮ้ย ไอแพด กำลังออกรุ่นใหม่พอดีเลย เอาละต่อไป ช่วงนี้จักรยานเราก็พังพอดีงั้นเอาจักรยานไฟฟ้า อ่ะสั่งของเสร็จแล้วงั้นไปเล่นเกมต่อดีกว่า
อ่ะไปถึงบ้านแล้วเอ้ยโทรศัพท์ดังนี่นะโอ้โห อ่ะ จับไปซะละรับไม่ทันเอ้าโทรมาหลายสายแล้วเหรอเนี่ยใครโทรมาเนี่ยเบอร์ไม่คุ้นเลยอ่ะนี่โทรมาละ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะ ไอแพดเหรอฮะ เก็บเงินปลายทาง 40,000 กว่าบาทเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้สั่งนะฮะเดี๋ยวผมขอตรวจเช็คดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับโอ้ย อ่ะนี่เบอร์อะไรโทรอีกแล้วเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะ จักรยานไฟฟ้า 17,000 เหรอฮะเดี๋ยว ผมไม่ได้สั่งอ่ะเดี๋ยวยังไงต้องรบกวนตรวจสอบด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดีเจก็หายไป อ่ะโทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะโน้ตบุ๊ก 28,000ผมไม่ได้สั่งเก็บเงินปลายทางผมก็ไม่มีเงินให้ครับเพราะฉะนั้นยกเลิกออเดอร์ไปก่อน ฮะสั่งจาก Shopee เหรอ มีคนแฮ็กรหัสผมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอตรวจสอบก่อนนะครับแต่ยังไงอย่าเพิ่งส่งมาก่อนผมไม่มีตังค์ให้ครับ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีใครแฮ็กรหัสของเราและแกล้งเราไหมเนี่ย
อะไรอีกเหรอพ่อ
ก็วันนี้มันมีจาก Shopee โทรมาจะมาส่งของเก็บเงินปลายทางทั้ง ไอแพด จักรยานไฟฟ้าแล้วก็โน้ตบุ๊กอ่ะแถมอย่างอื่นอีกเนี่ย เกือบแสนอ่ะดีเจ
ฮะ
ใครแกล้งพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ผมเองครับ
เฮ้ย ฮะ น้องดีเจสั่งของใน Shopee ที่ พ่อเข้าอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย น้องดีเจ ทำไมถึงมาเล่นอะไรในนี้ของพ่อล่ะลูก
ก็ผมอยากได้นะครับอยากได้มาหลายวันแล้วบางอันผมก็สั่งไปเล่นๆเผื่อได้อ่ะ
น้องดีเจนี่เองสาเหตุ พ่อยกเลิกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพ่อขอยกเลิกก่อนโห18รายการโอ้โห ใน โหที่ยืนยันไปก็แล้วในรถเข็นก็มีอีกเพียบเลย ว้ายตายแล้วดีเจครับนี่โชคดีนะที่พ่อไม่ได้ผูกบัตรเครดิตไว้
ครับ
ถ้าพ่อผูกบัตรเครดิตไว้เนี่ย ของมาส่งถึงหน้าบ้านแน่นอน
ครับ
แล้วพ่อจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าบัตรเครดิตล่ะลูก
ผมขอโทษครับพ่อที่ไปสั่งของซีซัวมาโดยไม่ดูราคาครับ
ต่อให้ของราคาไม่แพงเนี่ยก็ห้ามสั่งมาเด็ดขาดเข้าใจไหมั
คร บ
ทุกคนครับนี่คือการแสดงเท่านั้นของจริงน้องดีเจไม่เคยกดสั่งซื้อนะครับ
ยกเว้นเกมครับ
<laughs> เกมนี้แอบสั่งตลอด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกข่าวเยอะมากว่าเด็กๆเนี่ยกดสั่งของเองแล้วพ่อแม่ต้องจ่ายเงินเป็นแสนต่างประเทศมีเป็นล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเล่นโทรศัพท์พ่อแม่แล้วก็ไปกดสั่งของใน
อืม ใช่
Shopee Lazada หรือแอปซื้อของออนไลน์นะครับไม่อย่างนั้นจะเกิดความเดือดร้อนต่อผู้ปกครองอย่าง
ค่ะ
มหาศาล
อีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้ว ก็ต้องเรียนออนไลน์อีกอะ เราสั่งแท็บเล็ตมาแล้วกัน เพราะว่าเรามีเงินครบตอนที่เราทำงานช่วงปิดเทอม สั่งแท็บเล็ตมา เฮ้ย ร้านนี้ถูกสุด งั้นเลือกเลย เอาสีฟ้า แล้วก็ชำระเงินจ่ายปลายทาง โอเคชักชิง
ของมาส่ง มีของมาส่งครับ
เฮ้ยแท็บเล็ตแน่เลยแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมมาเอาตังค์ก่อนนะครับ อ๋อ นี่ไง เงิน 6,300 บาท โอเคไปจ่ายตังค์ เอานี่ครับ
เก็บเงินปลายทางซะด้วย 6,300 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่าแต่หนูสั่งอะไรไปเหรอ
แท็บเล็ตเอาไว้เรียนออนไลน์ครับนะ
แท็บเล็ตเหรอจะเก็บเงินแล้วไปเลยหรือว่าให้เด็กลองแกะดูก่อนเนี่ย ช่วงนี้มีการหลอกลวงกันเยอะด้วย เอางี้ นะว่าหนูลองแกะดูก่อนดีกว่านะว่าของมัน
ไม่ต้องครับ
แกะเหอะแกะเหอะลองแกะดูก่อนว่ามันตรงไหม
ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะถ่ายวิดีโอให้ถือก่อนแกะเลยแกะเลย
โอเคครับ
ดูสิ นะถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะ ไหนดูสิเป็นแท็บเล็ตจริงไหม
เอ้ย นี่มันถาดนี่
เฮ้ยคิดไว้แล้วเชียวดีนะที่น้าถ่ายวิดีโอไว้อ่ะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอางี้เอาเงินของหนูคืนไปก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้าจะทำเรื่องอายัดเงินของเจ้านี้ให้แล้วก็แจ้งไปว่าเจ้านี้เนี่ยมันขี้โกง
ครับ ครับ
ยังไงเวลาซื้อของออนไลน์เนี่ยเลือกร้านดีๆที่ไว้ใจได้เข้าใจไหม
ครับ
อย่าเห็นแก่ของถูกเข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับนะที่ชวนให้ผมเปิดก่อนไม่งั้นผมคงเสียเงิน 6,300 บาทไปโดยปริยายเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกช่วยกันช่วยกันเพราะว่าเงินเนี่ยช่วงนี้มันหายากและคนโกงเนี่ยต้องได้รับบทเรียนเอาล่ะวันนี้น้าไปก่อนละ
ครับ
โอเคโชคดีสั่งของดีๆด้วยล่ะ
ครับ
ทุกคนครับละครเรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริงนะครับมีคนที่สั่งแล้วได้รับเขียงอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนส่งของอย่างเราเนี่ยควรให้เขาแกะดูก่อนนะครับถ้าเป็นของจริงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นของที่มันไม่ใช่ของจริงเนี่ย ให้เขาคืนเงินได้นะครับและเวลาสั่งเนี่ยสั่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยก็ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีครับ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
เฮ้ย